ไปทำอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวพี่ประเดิมของใหม่ให้ไหมน้อง
อันนี้ใครคะเนี่ย
เด็กมาเล่น ต้องจัดให้เด็กซะหน่อย
ใครคะเนี่ย
ป๋าเองป๋า
ป๋า ป๋าอย่าทำแรงนะคะ
แพลว แพลวไม่ต้องร้อง เดี๋ยว พี่เนี่ย ดูแลอย่างดีนะ
จ้ะ
ไม่ต้องร้องนะอย่าบอกใครนะแพลวแพลวจ๋า แพลวจ๋าแพลว แพลว
เดี๋ยว
แพล
บอก
ว
ไอ้บอก
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้
โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย
กู ขืนกามอื่นมองเนี่ย
เออ พระเอกพระเอกแม็กเลิฟ
เออ โอ้โหมือไว้กัน
เฮ้ย ใหญ่
ปลดมือเดียวด้วย
ไปไปที่นู่นทำทำอะไรไม่ได้เลยเจอแต่ผี
มึง แล้วที่หายมึงพาไปนอนแต่ละที่โคตรสยองเลย
เออ มาที่นี่มันอดอยากตักแห้ง
เฮ้ย